ต้นตำรับมาจากอยู่ลพบุรีครับเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อต้นตำรับอยู่ลพบุรีนะคะ
จ้า
ไปเรียนมาบ่จ้ะหรือว่าจังใด
ญาติ
อ๋อญาติมาจากลพบุรี
ครับญาติ ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เฮ็ดอีหยัง
อยู่ เฮ็ดสวนครับทำสวน
เฮ็ดหยัง อ๋อเฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อยู่แถว
ครับมัน
ขอนแก่น
แม่นครับ
จ้ะ
รายได้บ่ค่อยดีก็เลยมาขาย
ลองขายไก่ลองเบิง
ไก่นี่แหละครับ ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้ไก่มื้อจักโลจ้ะอ้าย
มื้อนี้ก็40โลครับ
40โล
40บวกอีกหนังอีก
จ้ะ
10โล10กว่าโลอยู่หรอก
10กว่าโล
10 13โล
ค่ะ
หายากอยู่เด้ครับสิค่อยสิคิดจังซี่
โอ้ ตาแซ่บคัก น่องเบ้อเริ่มเลยค่ะ ร้อนๆเลยคุณผู้ชม อื้อหือ กรอบอร่อย อื้อหือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel วันนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดคลองถมท่าเรือนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะก็มาเจอร้านไก่ทอดหม้อเป็นแบบสไตล์รถเข็นนะคะ ของพี่สมศักดิ์เนาะ เอาจริงๆก็ตามหาเป็นพักอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่แบบ โซนของกินนะคะ พี่เขาจะอยู่แบบเป็นโซนแบบเนี้ยเป็นโซนแบบของมือสองเนาะ ไปเดี๋ยววันนี้ตั๊กจะพาไปชมร้านไก่ทอดหม้อของพี่สมศักดิ์กันนะคะ ไปชมกันค่ะ
มันดูจะได้เยอะดี ถ้าถุงเดียวมันจะได้เยอะมันได้น้อย ดูได้น้อย ไก่ทอดจ้า
อันนี้เป็นหนังไก่นะคะ
เนื้
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะพี่
อติดหนัง20บาทครับ
อ๋อ เนื้อติดหนัง20 บาทนะคะ
จ้า แล้วก็มีไม้ละ10กึ๋นตูด
มีไม้ละ 10จ้ะ
แล้วก็เป็นสะโพกก็25 30 ชิ้นใหญ่ก็40
ค่ะ
60 บาทแล้วแต่ชิ้นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแต่ชิ้นข้าวเหนียวก็ห่อละ5ครับผม
แล้วแต่ชิ้นนะคะ ข้าวเหนียวห่อละ5เริ่มขายอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เริ่มเข็นนะคะ ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงอะค่ะ
ก็ประมาณบ่าย 3
บ่าย 3 โมงเริ่มมาเข็นตรงนี้นะคะจนถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะพี่
ถึง ครับก็ ขายดีก็ไม่เกิน6 โมงหน่อยๆขายดีครับ
โอ้ย6 โมงหน่อยๆ ขายดีค่ะคุณผู้ชมนี่ แล้วก็จะมีตัวนี้
ถ้าขายไม่ดีก็ ทุ่มนี่แหละครับ อันนี้ก็ประมาณ50 บาทครับ
50 บาทเป็นสะโพกใช่ไหมคะ
น่องติดสะโพกครับอันนี้สะโพก
อ๋อน่องติดสะโพกนะคะคุณผู้ชมนี่
นี้ก็25 30แล้วแต่ไซส์ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ไซส์
อันนี้มา2 วันไหมคะ หรือว่ามาแค่วันเดียว
วันเดียวครับวันเดียว
วันเดียววันจันทร์วันเดียว
ใช่จ้ะ
ค่ะ แล้วมีที่อื่นไหมอะคะพี่
ก็มีวันศุกร์หน้าพระลานตอนเย็น
ค่ะ มี1 วัน
ครับแล้วก็มีหนองแซง หนองแซงนี่วันเสาร์ครับตอนเช้า
หนองแซงวันเสาร์ตอนเช้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็มี วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อยู่ตลาดเช้าท่าเรือครับ
ค่ะ
ตลาดเช้าท่าเรือ
โอเคนะคะใกล้ๆที่ไหนนะคะฝาก
ครับ
FC อุดหนุนพี่เขาด้วยนะนี่ดูนี่ลูกค้าเยอะเลย หนังไก่เนื้อติดหนัง
ชิมได้นะพี่ เนื้อติดหนังจ้ะพี่เป็นเนื้อติดหนัง
ขายยังไงครับ
ถุงละ20 บาทจ้ะ
ถุงละ20นะคะ
ถุงหนึ่งครับ
กรอกถุงไม่ทันก็เลยใส่อย่างนี้เลย
<laughs> พ่อค้าเป็นคนจังหวัดที่ไหนคะอยู่ที่ไหน เป็นคนลาลีเว่าไม่ได้เว่าอีสานใช่ไหมคะ
คนลาลีครับลาลี เป็นคนขอนแก่นก่อน
<laughs> สำเนียงเหมือนสำเนียงนี่หนูรู้เลยว่าหนูก็เว่าอีสาน <laughs> ขายดีมากเลยค่ะ
โทษนะครับ อีกถุงหนึ่ง เป็นคนขอนแก่นครับแต่ย้ายมาลาลีแล้วล่ะ
อ๋อเป็นผู้บ่าวขอนแก่นเด้อจ้า
จ้าจ้า สาวขอนแก่นมาน้ำกันครับ
อ๋อนี่ก็สาวขอนแก่นบ่
จ้า
อันนี้ขายมาจากปีแล้วจ้านี่
อันนี้จะเข้าปีที่7นี่แหละครับ
เข้าปีที่7แล้วโอ้
จ้า
โดนแล้วโดนแล้วขายมาโดนแล้ว
ก็
เป็นขายดีนะจ๊ะ
ประมาณนึงประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง <laughs> โอ้ขายดีนะคะนี่
ครับผม เป็นสะโพกครับ25 บาทครับมัน อันนี้เอาไป50 บาทครับ
น่องติดสะโพก
จ้า
น้องบะเริ่มเลยขาย50คุณผู้ชม
โอเคจะหั่นนะ ครับผม
ซับให้พ่อมบ่อ้าย
จ้า
ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ เอาสี่ห่อ
ซับไลท์จนเชียงลองมาแล้วครับ
<laughs> ขายดีจ้ะอันนี้ก็เอิญว่าขายดีซับบ่เศร้า
จ้า
โอ้หนังก็ซ้ำนี่บ่อ้ายสิเบิดละบ่หนัง
ก็เหลืออีกหม้อนึงครับเหลืออีกหม้อนึง
อ๋อเหลืออีกหม้อนึงเนาะจ้ะ
ครับ
อันนี้เก็ต
ก็พอได้อยู่ครับมันลูกค้าก็พ้อมีเรื่อยๆอยู่
พอได้พอได จ้ะ
จ้ะทั้งหมด 90 บาท
อันนี้ ไม้กี่บาท
ไม้ละ10 บาท
เอาไม้หนึ่ง
เอาไม้หนึ่งเป็น100
โอ้
อันนี้หม้อใหญ่หน่อยนะแล้ว
อันนี้อีหยังอันนี้อีหยังอ้าย กึนบ่
มีกึ๋นมีตูดครับแล้วก็มีน่อง
มีกึนมีตูดอ๋อเป็นแบบโอ้เสียบไม้
จะเสียบไม้ก็มีจ้ะ กลัวน้ำมันกระเด็น
ทอดจากนาทีอ้าย
ราวๆ20 นาทีครับ
โอ้
ถ้าหม้อเล็กก็15บวกๆหน่อยแต่ถ้าหม้อใหญ่ก็20 นาที
จ้ะ
หน่อยๆ
ทอดโดนมาก <laughs> ค่ะเราต้องรอโอ้ยถอดบ่ทันถอดบ่ทัน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ถูกไหม
ครับ
รอบ่แม่รอบ่
เอาอัน
<laughs>
เอาเนี้ยว่าเอาให้ที่กินกับยัง โอ้
กินจะใกล้แล้วเนาะ
ย เงือดไหล คนนี้จะพอจะ สอง เอากี่ห่อหน่อย ไปเอาไป
ทอดไม่ทันนะคุณผู้ชม
ไม่ก็ไปรถแต่ว่ามันอิ่ม หมดเอามาเหมือนเราใกล้ลูก
ให้หนูถามเนี่ยก่อนอันไก่อันนี้เอาสูตรมาแต่ไหน สูตรมาจากไหน
ต้นตำรับมาจากอยู่ลพบุรีครับเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อต้นตำรับอยู่ลพบุรีนะคะไปเรียนมาบ่จ้ะหรือว่าจังใด
จ้า ญาติ
อ๋อญาติ
ครับญาติ
เว้าเล่าโลดกกลิ้นมันแข็ง
เออหนูก็เว้าอยู่
เว้าน้ำเพิ่นน่ะเว้าเล่าโลด กกลิ้นมันแข็ง เว้ายากไรเว้าไทยน่ะ
แม่ก็อย่าแซวแม่อย่าแซว
ตัดเอาเด้อตัดเอา
<laughs>
เพิ่นขายอยู่ลพบุรีนั่นล่ะ
สูตรมาจากลพบุรี
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เฮ็ดอีหยัง
อยู่ เฮ็ดสวนครับทำสวน
เฮ็ดหยัง อ๋อเฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อยู่แถวอยู่ขอนแก่น
ครับมัน แม่นครับ
จ้ะ
รายได้บ่ค่อยดีก็เลยมาขาย
ลองขายไก่ลองเบิ่ง
ไก่นี่แหละครับ ก็พออยู่ได้
บ้านในสามหลังเลยนะขายไก่
พออยู่ได้ แม่นอยู่บ่แม่ป๊าดติโท <laughs> เอานาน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 
พอถึงสองหลัง บ่ทันหมด
รถอีกสองคัน
ลอยสองคันส่งเบิดไปบ่เนี่ย
ยัง
แม่โก้อีกสองคัน
ไม่คุยสอง
แมคโครอีกสองคัน
ป๊าดติโท โอ
คื
้
อ
ย
ไม่คือลูกนะลูกนะแมคโครเนี่ยลูก
โอ้นี่ได้แล้วคืนจ้ะ
แผนกขุดนะครับแผนกขุด
แต่แซ่บเนาะ
บ่เข้าใจนั่งบ่เข้าใจแม่โก้แม่โก้
ไก่ทอดหม้อเพิ่นว่า
เอาขนาด
กึนนี่ไม้ละ10 บาทไม้เท่าไหร่ไม้ละ
ครับผมไม่ได้ 10ครับ
10 บาทเนาะ
ทำไมมันลนใจนะ
บางหม้อก็ทอดบ่สวยปานใดเด้อ
จ้ะ
ก็บอกให้ลูกค้าเขามาไกลเหลือเกินน้ำมันกระเด็นใส่เพิ่นน่ะ
บ่ได้แม่ต้องเอาภาพเราต้องเต็มที่กับงาน <laughs>
ครับเต็มที่เลย
เต็มที่เต็มที่เลย เอ้ยทอดไปขายไปจ้ะบัดนี้ Suthisa Channel ค่ะ <laughs> ข้าวเหนียวห่อจักบาทบัดนี้
5 บาทจ้า
5 บาท
ครับมาตรฐานคือ5 บาทนะครับ
ป๊าดอันนี้แม่
ซื้อสองแถมหนึ่งนั่งซื้อสองห่อแถมห่อหนึ่ง
แม่นอยู่บ่แม่
เนี่ย
มีผู้เดียวเถียงเอาครับในตลาด
มันเถียงเอาบ่ได้ปกติบ่ได้แจกดอก
เดี๋ยวมาเลยนะ
เถียงเอาครับ
โอ้น่องไก่น่องไก่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เว้าเล่นเว้าเล่น
พี่สาวพี่สาว
พี่สาวครับ
อ๋อจ้ะ
หยอกได้ครับหยอกได้ มีผมผู้เดียวเราหยอกเรา
<laughs>
เอาอีกว่ามันอันใกล้นะลูกเอาบ่ พ่อข้าทอดประข้างพ่อก่อน
น่องนี่ ขายเท่าไหร่อ้ายน่องนี่
ถ้าน่องใหญ่ก็20 บาทครับประมาณนี้ก็ 20 บาทแล้วก็น่องเล็กก็ประมาณ 15 บาทครับ
น่องใหญ่ 20 บาทโอ้บักใหญ่เลยจ้ะ
ครับประมาณนี้ครับ
ไก่เนี่ยไก่เอา แล้วข้าวเหนียวห่อหนึ่งเอาไหม อันค่าเพิ่นทายไก่เพิ่นพูดละถุงละถุงเกี่ยวติดมือไปน้ำเนี่ย
เออคืออยู่คืออยู่
เออเพราะมันทายเสียไม่ได้เนี่ยให้เพิ่นจิ้มเบิ่งน้ำมันเจ้าของแน่นอนบ่
ครับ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 
แน่นอนอยู่แล้วแม่แน่นอนอยู่แล้วจั่งซี้
เออขนาดให้เพิ่นจิ้มพูดละถุงละถุง
ป๊าดน่องไก่บักใหญ่เลยโอ้น่ากินมากค่ะอันนี้
อันยานบ่อิ่มก็เติมลงไปหลายๆ
ตาแซ่บแรงกินกับตำบักหุ่งเนาะ
ได้ครับแต่มาคงเพชรไปกินเลยละ
สูตรไก่จักบาทอ้ายเสียบคือกัน10 บาทบ่
ไม่ละ10เพื่อนครับไม่ละ10
จ้ะ ทอดไม่ทันเลยค่ะสั่งได้ค่ะ ถ้ามาเนี่ยจะอยู่โซนแบบของมือสองนะคุณผู้ชม ของมือสองท้ายๆเลยจะไม่ได้อยู่แบบว่าตรงของโซนของกินนะคะ อันนี้ไหม ตาแซ่บ50 บาทวะอันนี้
ครับผมแล้วถ้าไส้นะครับบางมื้อเที่ยก็60ก็มี40ก็มี
อ๋อแล้วแต่ไส้แล้วแต่ตอน
แม่นครับมื้อนี้มันเจอไก่ใหญ่ครับมื้อนี้
จ้ะจ้ะ
เจอไก่ใหญ่ อย่างนี้ก็ 35 30 แล้วแต่
โอ้ยฉ่ำๆแต่แซ่บแฮง
เย็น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 เงี้ยเอา
สั้นหมดแล้วเด้อบ่เคยถูกสัมผัสจักเที่ย
<laughs> ทอดไปขายไปคนจะดังคนจะดัง
แต่เก่าแต่เก่ามีแต่ว่า คุณจะกู้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ <laughs>
ชวนพี่สาวมาด้วยนะครับ
จะเอามากหรือจะเอาน้อยดี
โอ้ยคนละตกใจหมด คุณพี่ใช้ดีมาก เรียกพี่สาวมาด้วยนะคะว่าไง ไฟอยากแห้งครับหมด
ไก่มือจากโลจ้ะอ้าย
มื้อนี้ก็40โลครับ
40 โล
40บวกอีกหนังอีก
จ้ะ
10โล10กว่าโลอยู่หรอก
10 กว่าโล
10 13โล
ค่ะ น่ากินมาก
แล้วก็พวกปีก ตูดกับกึ๋น
จ้ะ
อย่างละ2-3โลแล้วแต่มื้อครับ
จ้ะ
พรุ่งนี้วันอังคารก็ไปบ้านนานะครับ
อ๋อวันอังคารไปบ้านนา
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็
บ้านนานครนายก
ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
ตอนเช้านัดเช้า
นัดอ๋อนัดเช้า
ครับ หายากอยู่เด้ครับสิค่อยสิคิดจั่งซี้
โอ้ ตาแซ่บคัก น่องเบ้อเริ่มเลยค่ะ
นี่ไงห้อยลูกไก่อ่ะ ตามหากินอยู่
จ้า
ตามหากินอยู่เออ
ระวังนะลูกระวังนะ
ฝั่งไหน มีน่องไหม น่อง
เพิ่งขึ้นเลยค่ะเพิ่งขึ้นเลย
มีอยู่จ้ะ
น่องละ20 บาท น่องนึงข้าวเหนียวนึงเอาพ่อข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวไว้ลูก เดี๋ยวก่อนสิ รีบอะไรอย่างนี้ล่ะ
ระวังด้วยจ้ะ
จ้ะ ลงใหม่
ยังไม่ดีให้ผู้เจ้าได้ไปหันไปนี่เนาะ เดินทางทั่วประเทศเอาโลด ส่วนมากสิอยู่แถวแถว นี่บ่ครับคือไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆจ้า
โอ้แล้วแต่หม้องใดเนาะ
จ้าแล้วแต่ FC แนะนำว่าร้านใดแซ่บเป็นตาแซ่บนะไปให้แน่สินะ
แล้วแต่ โอ้จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ
จ้า
ผมก็ ฝากฝังไว้นำแหน่
ค่ะ
ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีๆที่สุดนั่นล่ะครับ
จ้า
เพราะว่าก็ตั้งใจเฮ็ดซุมื้ออยู่
มีวันหยุดตายตัวป่ะจ้านี่
บ่ครับยกเว้นกลับบ้านเนาะครับผมบ่มีวันหยุด
โอ้ ขายซุมื้อเลย
ยกเว้นกลับบ้าน
จ้า
เพราะว่าลูกชายก็อยู่ผู้เดียวเนาะอยู่ขอนแก่นเนาะ
อื ม
กลับก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะอ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับบ้าน ช่วงนี้ก็กลับดูบ่ได้หรอกครับ หนี้หลาย
<laughs> สู้กันไปจ้ะสู้กันไป
<laughs> ออกไปพอได้ม่วนเนาะครับเนาะ
จ้า
ไก่ครับไก่ ไก่โก๊กๆครับ เอาเลือกให้หน่อยป๋าข้าวเหนียวมีร้อนๆไก่ก็ร้อนคนก็ร้อน กี่น่องดีครับ
แล้วเครื่องในอะไม้อะไร
มีเหลืออยู่2ไม้ครับ10 บาท
ไม้ละ10 บาทเอาสองไม้
จ้ะ เป็น50พอดีจ้ะ ทอน50 บาทด้วย ครับ สองน่องนะครับ ข้าวเหนียวไหมครับผม5 บาทครับ
ซื้อแจกันไม่มีเลย
45แบงค์พันนะครับ
ซื้อแจกัน
น่องละ20 บาทจ้า
45ปามาด้านนี้ก็ได้ครับ จะได้สะดวก
โอ้มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวตักให้ดู100 บาท อันนี้คือราคารวมข้าวเหนียวนะคะนี่10 บาท กึ๋น นี่ น่องค่ะคุณผู้ชม โอ้โห มาเดี๋ยวเรา มาชิมน่อง ร้อนๆเลยคุณผู้ชม กรอบอร่อย หมักดีมาก ว่าลูกค้าเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม น่องเบลอเลย20 บาทนะ
ผมก็ไม่ได้เข้าวัดสตือหลายเดือนแล้วนะ
อร่อย ชอบเลย มักได้แซ่บ อันนี้เป็นตูด อร่อย ตุ๋น อร่อยเด็ดจริง คุณผู้ชมเนี่ย แวะมากันได้นะคะ ดูข้าวเหนียวก่อน ห่อ5 บาทเลย ห่อ5 บาทห่อใหญ่เลยค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มไม่แข็ง อร่อยเด็ดไก่ทอดหม้อค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากมาอุดหนุนนะคะร้านไก่ทอดหม้อของอ้าย
สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์มากันได้เลยนะคะที่คลองถมท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอำเภอท่าเรือค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่จังโมงนะอ้าย
ประมาณบ่าย 3 โมง
บ่าย 3 โมงฮอด
ฮอดประมาณ1 ทุ่มครับ
1 ทุ่มนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ตรงโซนท้ายๆตรงโซนมือสองนะคะ
ครับ
อร่อยเด็ดราคาเริ่มต้น20 บาทข้าวเหนียว5 บาท อร่อยมากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับตักด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ฝากไว้น้ำในเด้อฝากไว้น้ำแน่